สวัสดีค่ะ พี่เอื้อยนะคะ วันนี้นะคะได้เสื้อสีขาวมาจากลูกค้านะคะ เรามาดูขั้นตอนว่าวิธีการที่จะซักเสื้อก่อนแรกเนี่ยเราก็ต้องเช็คคราบสกปรกก่อนนะคะเริ่มจากที่คอเลยค่ะ คราบคอนะคะ แล้วก็ตามสาบต่างๆแล้วก็รอยแขนเสื้อนะคะจุดที่ เสื้อเราจะสัมผัสผิวหนังนะคะก็มีตามคอแล้วก็แขนนะคะ สองข้างเลยนะคะแล้วก็กระเป๋านะคะมือที่เราล้วงเข้าไปในกระเป๋าก็สัมผัสทำให้เกิด ความคราบสกปรกได้นะคะ แล้วก็พวกสาบแล้วก็กระดุมนะคะเวลามือเราติดกระดุมมือเปื้อนๆติดกระดุม ก็ทำให้คราบสกปรกมีได้นะคะกระเป๋าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะคราบสกปรกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่เอื้อยจะมีวิธีการทำเสื้อ สกปรก เสื้อคราบฝังลึกพวกนี้ให้มีความขาววิ่งเหมือนใหม่ได้ยังไงติดตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่พี่เอื้อยได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อได้เสื้อมาเราตรวจคราบสกปรกนะคะและตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่พี่เอื้อยได้แช่น้ำเปล่าไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาขจัดคราบกัน ตอนนี้พี่เอื้อยจะใช้ตัวนี้นะคะ AP-Pro7 เป็นน้ำยาขจัดคราบฝังลึกนะคะเดี๋ยวเราเอามาทาตามขอบ ที่มันเป็นรอยคราบสกปรกนะคะ เทนะคะเทไป ในปริมาณ นิดนึง จากนั้น เสื้อที่เราแช่ไว้เนี่ยนะคะ ตามคอต่างๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะรอยคราบเนี่ยนะคะ เอามาป้ายเลยค่ะป้าย ให้ทั่วตามจุด ตามคราบสกปรกที่เราเห็นนะคะ คอเสื้อสาบ การที่เราแช่ผ้าไว้ การที่เราแช่น้ำเปล่าเนี่ยเพื่อว่าการขจัดคราบเนี่ยนะคะขจัดคราบเบื้องต้นเนี่ยมันจะได้ละลายออกไปก่อนและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผ้าเมื่อ มีปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำยาที่เราใช้อยู่เนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆป้ายไปนะคะ ตอนนี้ดูขอบแขนที่เป็นรอยนะคะเห็นไหมคะ พวกชุดนักเรียนชุดต่างๆที่เป็นเสื้อสีขาวนะคะเพื่อนๆก็ตามขอบที่เราได้สัมผัสกับผิวหนังนะคะ ก็เราก็มาทานะคะคือจุดระวังที่จะต้องเป็นคราบนะคะ คราบคอคราบแขน เห็นไหมคะ การแช่ด้วยน้ำเปล่าอาจจะทำให้น้ำยาเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อนๆลองขยี้ดูก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ถุงมือด้วยนะคะ แต่น้ำยาของเราเป็นไบโอนะคะก็ จะไม่แพ้ง่ายนะคะ เมื่อเพื่อนๆ ทาไปสักพักหนึ่งก็มาขยี้นะคะเมื่อขยี้แล้ว เห็นไหมคะคราบเริ่มออกแล้วค่ะ เมื่อเพื่อนๆขยี้รอบตัวหมดแล้วก็นำผ้าทั้งหมดนี้นะคะเข้าเครื่องซักผ้าแล้วก็ซักระบบตามปกติ ทั่วไปเดี๋ยวพี่เอ้ยขอขยี้ผ้าหน่อยนะคะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะหลังจากที่พี่เอ้ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบฝังลึก AP-Pro7 ขจัดคราบตามคอเสื้อแขนและคอปกแล้วนะคะมาดูผลงานกัน คอเสื้อหายไปแล้วนะคะคราบไคลนะคะ แขนนะคะ แล้วก็ตามคอปก นะคะคอปก แล้วก็แขนเสื้อตอนนี้น้ำยาที่เรา ได้ขจัดคราบเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องซักผ้าเลยค่ะยังไม่ต้องล้างนะคะเข้าเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสื้อผ้าที่เราขจัดคราบแล้วนะคะน้ำยายังอยู่ในเนื้อผ้าอยู่ยังไม่ได้ล้างเราเข้าเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ จากนั้นพี่เอื้อยจะใช้น้ำยา AP Pro 8 นะคะ เป็นน้ำยาซักผ้าซึ่งฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม AP Pro 6 นะคะ จะทำให้ผ้าของเราขาวใส และน้ำยา AP Pro 6 เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นะคะ ไม่ผสมแป้งนะคะ ใส่ในช่องนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ช่องน้ำยาซักผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นช่อง น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เพื่อนๆเดินเครื่องเลยนะคะ ใช้อุณหภูมิ 40 องศานะคะ เพราะว่า น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ใช้อุณหภูมิที่ 40-60 องศาทำให้ฆ่าเชื้อได้ดี นะคะ ปรับไปที่ประมาณสัก 800 ถึง 1,000 นะคะ แล้วก็เดินเครื่องปกติได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่ มีคราบไคลนะคะ ที่เห็นเมื่อก่อนคลิปก่อนหน้านั้นน่ะเขาจะขาววิ่งแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เสื้อที่พี่เอื้อยซักไว้ออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ขาวใสวิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ คอที่เคยมีรอยเปื้อนนะคะ หายไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็สาบเสื้อที่อยู่บริเวณนี้ แล้วนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ กระเป๋า อีกด้านนะคะ แล้วก็สาบตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็กระเป๋าอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้มาดูแขนนะคะ แขนหายแล้วนะคะ คาบแขนนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ สองด้าน นี่นะคะ อันนี้โชว์รอบๆตัวนะคะ ด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวโชว์นิดนึง ด้านในก็ไม่มีคราบสกปรกนะคะ ดูนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ดูโดยรวมนะคะ เห็นไหมคะ เสื้อของน้องขาววิ้งหล่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คือขั้นตอนการรีด เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปในการรีดผ้าขาวชุดขาวกันนะคะ ขอแนะนำ น้ำยาที่พี่เอื้อยใช้ก็คือนะคะ AP Pro7 นะคะ น้ำยาขจัดคราบฝังลึก แนะนำด้วยนะคะ เสื้อผ้านะคะ ใครๆก็ซักได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาซัก เอาเวลาส่วนนี้มาเป็นเวลาของคุณ ส่งมาซักที่ร้านพี่เอื้อยนะคะ 341 Laundry Care by พี่เอื้อยค่ะ ติดตามได้ทางเพจและช่อง YouTube นะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ